วิธีการใช้งานเครื่องบัตรเครดิตของ KTC นะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เครื่องจะให้มีเมนูคือ p o n t Base ให้กด p o n t Base หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นกด Confirm ครับ ผู้ใช้เข้าสู่ระบบคือ Password 1 4 ตัวครับนะครับ จากนั้นก็จะเข้าเมนูของ EDC นะครับ ก็คือจะมีชำระแบบเต็มจำนวนก็คือซื้อสินค้าทั่วไปได้ปกตินะครับ Flexi แบ่งชำระก็คือในส่วนบัตรเครดิตของ KTC สามารถแบ่งชำระได้นะครับ แล้วก็แลกคะแนนของบัตรในส่วนของบัตร Forever ที่สามารถเอาคะแนนในเครดิตนั้นซื้อสินค้าแทนได้นะครับ สมมุติผมจะทดสอบในการชำระเต็มจำนวนกด 1 ครั้ง Amount คือจำนวนเงินที่ต้องการซื้อสินค้านะครับ ใส่จำนวนเงินทดสอบ 2 บาท จากนั้นกด Enter สีเขียวด้านล่างนะครับ จากนั้นเลือกรูปแบบในการใช้บัตรนะครับ ผมจะใช้บัตรที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นแบบ contactless แตะด้านบนนะครับ แตะด้านบนหัวเครื่องได้เลยแบบนี้นะครับ จากนั้นเครื่องจะบอกว่าหมายเลขบัตรเครดิตนะครับจำนวนเงินซื้อสินค้า ถ้าถูกต้องกด confirm นะครับ จากนั้นรอทางแบงก์อนุมัติขึ้นมานะครับ ฟอร์มแรกนะครับฉีกออกนะครับ จากนั้นกด Enter หนึ่งครั้งจะเป็นในส่วนของ customer copy สำหรับลูกค้านะครับ จากนั้นก็กด back หน้าจอปกตินะครับ ส่วนสลิปเมื่อทำรายการเครดิตออกมาแล้วนะครับ ให้ทางร้านค้าตรวจสอบสลิปนะครับ 1 ก็คือโลโก้ของ KTC 2 คือชื่อร้านค้าของลูกค้านะครับ 3 จะเป็นในส่วนของ Terminal ID Merchant ID นะครับลำดับเทรดในการทำรายการนะครับ แล้วก็วันเวลาที่ธนาคารอนุมัตินะครับ ประเภทของบัตรเครดิตในการใช้งานนะครับ เลข approve code ของธนาคารนะครับจำนวนเงินที่ต้องการซื้อสินค้านะครับ เมื่อถูกต้องให้เจ้าของบัตรเครดิตเซ็นนะครับหลังจากนั้นทางร้านค้าเก็บนะครับ ส่วนอีกใบหนึ่งในส่วนของใบ customer copy นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของลูกค้าให้ทางแบบลูกค้าได้เลยนะครับ